สบายดีเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินลาบไก่เด้อพี่น้อง ให้ลูกหลานมาเฮ็ดลาบไก่ให้กิน อ้นน้อยมาเฮ็ดสู่กิน นี่ก็ต้มไก่ ซื้อไก่ตัวหนึ่งมาลาบแน่ต้มแน่ นี่ผักกินกับ มา ข้าวแลงนำกันเด้อ ตักใส่จานค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ข้าวจำกินนี่ ตักเอา ตักลาบให้ใส่จานนะ ก็จะบ่ยื้อไก่
เมืองลูกเมือง
มา มา ขอตักให้นะ เจ้าคือตักยากแท้ นี่แล้วข้าวจ้ำกินอยู่นี่ นี่ โอเค
นี่บอกเป่าค่ะลูก
นี่ไปจกใส่แล้ว
เออเออ
มา สบายดีเด้อ
อันนี้
กินข้าวแลงกันเด้อ
สบายดีพี่น้องโอ้ยสิบ้านสิละ
กินข้าวแลง กินข้าวแลง ผัวเมียมันนำกันย้อนแกงไก่ กันว่าแกงหน่อไม้นี้แล้วตั้งแต่นั้น <laughs> มา มา ผมซอสอนะก็ได้ ออโต้นี่ แม่มึงจะไปกินข้าวแล้วมึง
คือพี่บ้านะ
มึงพร้อมก็พร้อมหาวแล้ว
สบายดีนะพี่น้องเลย อืม
หายรู้
เอาเลยลูก
หายหาย
ข้อมันคือมาแล้วนะก็คือมาแล้วก็เรางางมา
บอก ไม่พอมาแล้วผม ไม่พอมาแล้วผม
เขาได้หายแล้วก็ปุ้ย
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มา
โทษ ไก่แม่ไข่
เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาเนี่ย
ขนาดให้แกงขนาดได้เจ้าเนี่ยใจเจ้าเนี่ยนะ เออ จำกับตาเมฆก็ได้ ตาเมฆแล้วปู้ได้หายแล้วก็ตืบตึมตึมตึม
พ่อพ่อแล้วแม่
เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้ใจ ถ้าคุณจะหายเห็ดอะไร
น่าพ่อมาละ ไปมาไปมาละ
แซ่บลาบไก่ก็แซ่บ
น่าเดี๋ยวใครอ่ะ
มามากินข้าวเฮ้ย
เล่นกินกินกันอยู่เลย เบิ้ง
โกโก้
เบิ้ง
อื
โก้
โกโก้
มามา
โอ้จะมาว่าไงอ่ะ
มามามากินเนี่ย
เอาไป อุ้ยอย่า
ลาบไก่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มานะ มา
เอ๊ะมานั่งท่านี่ก็ได้
มา อุ้ย อุ้
เจาะเจาะ
ย
ใจบดี
อ้างเมื่อกี้ข่าวคนจะไปนั่งข้างข่าวก็ได้
อันนี้บ่นี่บ่วอนเนี่ยบ่
เขามับเอ้ยเรื่องเก่าแหละ
บ่
อืม
มันแพงบ่
อืมไม่แรงเห็ดเองมันเนาะ
งานไม่ได้แล้วจำเหลี่ยมเสา
โอ้ยเนาะ ปะลายเลย
จำเหลี่ยมเสาเหรอจำเหลี่ยมโต๊ะ
ปะลายเลยเริ่มบ่
นั่งพึ่ง
บ่หลบเนาะ
นั่งใกล้มาเถ่าเอ้ยไม่อายมาเถ่า
อืม
ยาไป
เขาก็ไปทางพอ นะอุ่นกับทางคุณ
โอ้บนหัวลูก
บุญเขาเย็นไปเลยมาเขา
ไม่ดื้อลายลูกดื้อลายดื้อลาย
โย
อ่ะอย่าดื้อลายแม่ อย่าดื้อลายแม่ เจ็บอะไรบ่ เจ็บอะไร ลูกจะดื้อลาย โอ้ยเย็น เย็นเลยรอเลยครับ โอ้ยเย็นดิ อาบน้ำ
อาบไปเลย
บ่
อาบแล้วสองโอนาที
ตั้งว่าช่องโอ้
เอาว่าหยอกร้ายกว่าอยู่ถึงหลักเลย
ตั้งว่าช่องโอ้บ่ มันคืนมันนอนรับตามันนอนเลย
เอาไปเล่มออกร้ายสิมันเปล่า ก็ไปแห่ง อืมไม่ปอกค่ะ
ขึ้นมา
แล้วมันหลัง
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปแบบพ้นตกแห้งเดี๋ยวจะมาได้
มันบอกตกสัปดาห์ตกนี่แบบสัตว์ออกมาเลยว่ะปุ๊บบ่มีดอกคน
นะ
มันคือมันสิลงแห้งลมตาตาตามันครับ เออเอออันนี้แบบมาก็จะเห็นอะไรอยากนอนเลยหลงฮะ อยากนอนนะ บอกมาเติมมานอนปะ เปิดน้ำแต่เช้าบ่เลยคือบ่ได้หมอดเลยน้ำ บ่
มันพอ
น้ำใต้ทางนั่นแหละ
เปิดตู้ซักผ้าฮะ
บ่เปิดแช่ทางฟอกไก่อะ
เปิดบางแรกนี่นะ
บ่ เปิดแต่เช้าแบบบ่ได้หมอด
บางคำนี่
มานับตาตาตา
น้ำล้นแล้ว
อย่าดอกเขาบอกเปิดบางคำ
เราเออหมกบ้านมาแล้วมันเปิดเลย
น่ะเสียงกบเสียงอื่นห้องเลยนะ
ครบห้องน้ำบางแรกเนาะป้า
อืม
โอ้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 แถวเพื่อนเท่านี่น่ะ
เขามันลงเขาพ้นลงไปหาที่ก้านแรง มาก้านอื่นเนาะ
โทรหาพวกเขาชวนเขาไป
ผมมีโคมนะ สิต้มอึ่ง โอ้เสียดายหมูโคมอยู่นะ ท่านบอกไปซื้อวะ
คือโคมเมียนะ
ไปซื้อไว้เฮอเซเว่นก็มีโคมอ่ะ
นี่บอก แพงแห้งก็ไปซื้อ
มันบ่ได้แพงเซเว่นน่ะแพงมินิมาร์ทก็บ่ได้แพง
นี่หมากอะไร
มินิมาร์ทก็ดอกพื้นดอกไฟก็มีโคมก็มี
มันอัดเตี้ยนเดิกนะ
นะห้านเบียด
50,000
ห้านเบียดทางแบ่ง
พิษอะไรเตี้ยนเดิกนะ
ห้านสาขาส่งเล่นเขาอัดแล้วเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
ยิบมะเขือมาล้างก็ปะจังหมัก
อันนี้อ้าไม่ออกอาย ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร
เออ
คือได้ยินเสียงแม่ก่อน
โอ้ยผมมีเก็ดดิบเนาะ
เป็นยังบ่มีหมกเผ็ดดิบ นี่แหละ
ว่าเสาลิลลี่
ในตู้
อืม
เอาเป็ดดิบกว่าพี่น้อง
ในตู้
เออ จะคือป้าเสือ
เอ๊ะเลยจะมาเห็นเนาะ
เออ จะคือมาป้าเสือ
โชนมนะ
เอออย่า
น้องลุงก็กินปิ้งปลาทู ปลาทูปิ้งปลาทูไว้
เพิ่นบ่กินได้ลาบไก่ลาบหยังบ่กินได้นาง
บอก
เออ เป็นลาบเป็นแกงเป็นอ่อมบ่กินได้
อืม
ปิ้งสิ้นก็ต้องปิ้งสิ้นแห้ง เอาปิ้งดิบสิ้นดิบๆเนี่ยมาเอือปิ้งเนี่ยบ่กิน
บอก
ทอดเนื้อแห้งเอาเพิ่นกิน กินของแห้งๆว่าซั่นซะ เขาบอกให้ยับตังมาพี่มันไกล
อืมนับบ้านลูก
พายุจะผู้สนผู้ ผู้จักบ่ตัวใดไก่ตัวใดไก่
ลูกซะก่อนละลูกจะก็ลูกซะก่อนละ
ลูกก็ยับตังมาพี่ไปสิไปดึงตัวนั้นเข้ามา
พ่อเจ้าบ่กินบ่พ่อ
รู้ว่าเนาะ
อืม
อ๋อ ไม่ป้อนไปแล้วบังนี่ มา
ก่อนนะ
อืมปลาทูเลย
กินยังอีกวันนี้กินข้าวมือวันนี้รอโต คนสิตกรอก่อนเถอะแล้วก็รอ
บอกบ้านนำเดือนที่แล้วครับเดือนที่12เดือนในเดือนที่11แม่บอกว่าพยายามตั้งใจ
ลูกแต่เช้านะเด้อมื้ออื่นเด้อ6 โมงลูกเราเด้อให้ไปพร้อมกันกับอีลุงเด้อ ในวันที่ไปส่งอีลุงบ้านไปส่งบักอะไรอีก
โทรศัพท์ประยุทธ์รอดโทรศัพท์นะกลางคืนนะ
เอาไว้โทรศัพท์ไม่ต้องให้มันเล่น มันเป็นหนังสืออย่างเล่นโทรศัพท์นั่นแหละ
กลางคืนลุกขึ้นมาอาบน้ำยังยินแต่งอยู่
หยุดไว้โลดโทรศัพท์นะ นางลุงกับแม่เพิ่นหยุดเลยเด้
มันบ่ทันเห็นบ่
ไม่ได้เล่นโทรศัพท์แล้วนางลุงก็ได้ แม่มันถือไปนำแต่โทรศัพท์ พอดีกัน ตะกี้ในเย็นหนังสือเก่งได้หรือบ่เก่งแต่เขตเล่นโทรศัพท์ มื้อเช้าลูก6 โมงหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้กินให้ลูกกินนะไปพร้อมก็ไปรุ่ง
อัดบอกเห็นโทรศัพท์เลย
ทิ้งไปส่ง นั่งอันออโต้ล่ะ โรงเรียนรุ่ง7 โมงครึ่งคือไป แม่ครูมาก็ลืมในห้องเรียนนั่นแหละไปเช้าไปเลย
เอา
มันครู่มาบ่มือก่อน มันครู่ไปอยู่สองมือ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอามาอื่นเถอะ
เจ้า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 
แม่ครูบ่มาไพ่สอนค่ะ
หอบไปหามาสอน
กว้างกว่ากู
เจ้าเจ้า
เออ
เจ้าเจ้า
มีครูสอนอยู่
กูแรงต่อ
น้องใส่น้องออกมาแล้วเนี่ยมันรู้จำน้ำต้มป้อนมันนี่ เขียง
มันบ่อยากออกมันเข้าห้องคือเก่า
อยู่ห้องก็ได้นี่
เงี้ยนอนกับไฟ คือ
นอนไม่เท่า
มันค่อยนะ
มันหายที่บอก บักอันนี้สิคิดว่าเมื่อบักโตนี่ประมาณนี้นะอันนี้นี่เบิ้งไปอยู่สวรรค์กูตีเบิ้งเราไม่เห็นอันนี้ เจ็บหัวบ่ลูกนะ
อืมไม่ได้ไม่จะทูน
ปล่อยมันอย่างด้วย
ไปเอาไป
เดี๋ยวมาแล้วป้า
อ่า
กินบ้าเขา เนี่ยต้มไก่นะกินได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
นั่งยุ่งเหรอ
กินน้ำต้มลูกหลานจะไปชุ่มสักกล้อง
กินเขา
กินจะบ้าแบบนี้
ทำลูกไปเมื่อไป
ปีประตูกับแม่ปีของตู้เย็นนะลูก
ปีนไปสู้แม่ยังไม่ปีนไปสู้ไอ้หายฮะ บอกกินยายนะมันไปแล้วมันไปมันสวรรค์เนี่ย
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ไปเข้าไปในห้องคุณ
มันบอกกินยา บอกกินคือบอกกินบังคับก็ได้คนบอกกินนะ ถ้ามันอยากไม่ยากหรอก
ไปกินน้ำยังจะ
เอาตัวนี่
ว่าจะใส่น้ำยัง
อันนี้บอล
ทำแบบว่า
เออ
ไข่ เอาจานมา
ขอบใจมันเถอะลูกเอ้ย
แล้วมีค่ะ
เอาละนี่
ไม่มีค่ะ
บริน้ำมันมีก้อนบ่ ฮะ
นี่แบบมันแต่เป็นพวก
คือไม่เท่าน้อยได้ราคาอยู่
ตาตา ของมึงเลยบ่โต
เช้าเราจักโมงลุกไปเนี่ยทันเรียกว่า
ฮะเราตื่นแต่
หืม
5 โมง6 โมง ตื่นมาก็ ปัดเหงื่อหนึ่งเขามันก็ได้ท่าน
เพราะตื่นตั้งแต่4 โมง 5 โมงเช้า
เราเริ่มตื่นแล้วเขาไปเตะบานยามเช้า
ตื่นมาตื่นโทรศัพท์เจ้าอ่ะ บอกออโต้เดี๋ยวนี้นะ เปลี่ยนใหม่อีกแหละ ลุกมาห้าลุกมานั่งไห้กลางคืนน่ะ
อืม
พอแห้งมันก็แล่นลิ้นพ่อแม่นอนเมื่อคืนเนี่ย
อืม
โดดใส่ท้องทั้งหมดแห้งจนห้องมันแห้ง หลับตื่นทั้งรับรับทั้งตื่นมาซะ
ลุกดินจะเศร้าจะเลิกบักลุกจะเลิก
มันลุกมาให้2-3 โมง
ฮ่าฮ่าฮ่าชมลูก มาขอบองของวะแล้วก็ เฮ้ย
ให้ว่า
เฮ้ย
เปลี่ยนแล้วตะเกียว
เบิ่งให้แม่ด้วยฮะเต้
13แล้วมันจะยาว14แล้วจะหน่อย
อ่ะโอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ได้เลย
บ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดี
บาย อืม